ທີແລກເຮົາກໍວ່າຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງສະພາບອາກາด ที่ว่าหลังจากฝนตกแล้วเนาะ หลังจากลมพายุเข้าที่ลาวเฮานะพี่น้อง ว่าสิไป เฮลโล สบายดีทุกคน สบายดี FC ทุกคนเด้อ สบายดีพี่น้องสาวลาวเฮา พี่น้องสาวฝั่งไทย แล้วกะพี่น้องสาวต่างประเทศเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ เปิดคลิปมา มาพ้อกับน้องหล้าอีกแล้วพี่น้อง ซึ่งตอนนี้น้องหล้ากะมาอยู่ที่กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศโคตรดีเลยเนาะ เฮากะมื้อนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้อง น้องหล้าสิมาอัปเดตหลังจากลมพายุมาพี่น้อง ลมพายุมาที่ลาว 2 มื้อเลยเด้อ สิบอกให้เนาะ มื้อวานกับมื้อนี้เลย แต่ว่ามื้อนี้บ่หมดมื้อนะ ฝนกะเซาตกแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังมีแต่ลมพัดอยู่เนาะพี่น้อง สิมาอัปเดตบรรยากาศหลังจากลมพายุนะพี่น้อง ลมพายุเข้าที่ลาวเฮาเด้อ ฝนตกหนักแฮงเลย แล้วกะมีทั้งลมพัดพี่น้อง ลมพัดแฮงขนาดเลยเนาะ แล้วกะฝนตกหมดมื้อหมดคืนเลย มื้อวานนี้กะตกหมดมื้อ ทั้งลมพัดแฮงขนาดเลยพี่น้องเอ๋ย แต่ว่ายังไคแน่เนาะ แต่ที่บ้านน้องหล้าลมพายุเข้า ทั้งลมพัดทั้งฝนตก กะแต่ว่าบ่มีการเสียหายอีหยังเลยพี่น้อง มีแต่กกไม้ล้มนิดหนึ่งนะ หัก ง่าไม้หักอีหยังประมาณนี้นะทุกคน ตอนนี้น้องหล้ากะสิพาทุกคนมาอัปเดตสถานการณ์ และกะสภาพหลังจากลมพายุเข้าที่บ้านน้องหล้าเด้อเนาะ ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ไฮ่ที่นา เดี๋ยวก็สิพาทุกคนย่างลงมาเบิ่งบรรยากาศที่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องเอ๋ย หลังจากลมพายุเข้ามาเบิ่งสภาพเป็นจั่งใดนะ แต่ว่าตอนนี้เฮากะสิมาพาพี่น้องอัปเดตแถวทุ่งนาก่อนเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้น้องหล้ากะสิพาพี่น้องไปเขี่ยหาเห็ดเผาะนำพี่น้อง <laughs> หลังจากฝนตกแล้วเนาะ หลังจากฝนตกลมพายุเข้าที่ลาวเฮาที่บ้านน้องหล้าเด้อ ลมพายุเข้าคักๆ พี่น้องเอ๋ย 2 มื้อ 2 มื้อเลย 2 มื้อเต็มๆ เลยเนาะ ทั้งมีฝนตกนำ แล้วกะลมพายุพร้อม เอ้ย ทั้งมีลมพัดพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวน้องหล้าก็สิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศที่ทุ่งไฮ่ทุ่งนากันเลยเนาะ เป็นจั่งใดเนาะ ตอนนี้เนาะ ว่าลมพายุเข้ามันเป็นจั่งใดแน่ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปกันเลย แล้วกะสิพาทุกคนไปเขี่ยหาเห็ดเผาะนำ ไปนำกันเลยจ้า ฮัลโหล นี่เด้ทุกคน สภาพหลังจากลมพายุเข้าเนาะ แต่ตอนนี้ฟ้าแจ้งจ่างป่างแล้วเนาะ นี่ มื้อคืนนี้ฝนตกหนักเลยนะทุกคนเอ๋ย มื้อนี้ก็ตกคือกัน แต่ว่ามันหากะเซานี่แหละทุกคน นี่เนาะ สภาพทุกคนจ๋า สภาพกะบ่เสียหายอีหยังเนาะ อยู่แถวทุ่งไฮ่ทุ่งนา แต่ว่าแถวเฮือนเนี่ยจะมีไม้หักอีหยังประมาณนี้ทุกคน นี่เฮาสิพาทุกคนมาเลาะเบิ่งบรรยากาศเนาะ ซึ่งน้องหมาของเฮาก็มานำเฮาอีก สามีจะมาเฮ็ดหยัง แม่บอกบ่ให้มา มาหยัง เบิ่ง เบิ่ง แม่สิฮ้าย เบิ่ง เบิ่ง <laughs> เบิ่ง เบิ่ง แม่สิฮ้ายก่อน <laughs> มาขอร้องทุกคน บอกว่าอย่าฮ้ายข้อยเด้อแม่เด้อ <laughs> เอาละทุกคน ດຽວເຮົາຊິພາທຸກคนຍ່າງຊົມບັນຍາກາดเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีลมพัดอยู่พี่น้องเอ๋ย แต่ว่าฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่นะเนาะ ฟ้ายังมืดครึ้มอยู่ แล้วก็เฮาก็สิพาทุกคนย่างมาสำรวจกวดกา <laughs> ว่ามันเป็นจั่งใดทุกคน หลังจากลมพายุเข้าที่ลาวเฮาเด้อ อันนี้เนาะ โอ้ ตายแล้ว เกือบล้มพี่น้อง ทางลุ่มก็จะเป็นงัวควายคือเก่าเด้อ เดี๋ยวเฮาก็สิพาทุกคนแยกมาทางนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าทางนั้นเฮาเคยไปเบิ่งแล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศหลังจากที่ว่าลมพายุเข้าที่ลาวเนาะ จะมีกกไม้กกตอกอีหยังบ่ ล้มบ่ตอนนี้พี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งกันเลยเนาะ เฮาก็สิพาทุกคนเขี่ยเห็ดเผาะนำพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันสิมีหรือบ่ แต่เฮาก็สิย่างลงไปลุ่มก่อนเด้อ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่หัวนาเฮาเนาะพี่น้อง ป๊าด น้องหมาแล่นกันสนั่นหวั่นไหวเลย มักแฮงเลยพี่น้องเอ้ย มักในการแล่นออกกำลังกายว่าซั่น นี่ทุกคน ฟ้าแบบหลังจากที่ฝนตกแล้วก็จะโอเคหลายนะพี่น้อง ป๊าด อยู่นี่เนาะ <laughs> สภาพอยู่นี่จะมีทำการง่าไม้หักอีหยังแบบนี้แหละทุกคน ง่าไม้มันหักเนาะ นี่ทุกคน สงั่นเลย <laughs> นี่ทุกคนมาเบิ่ง ง่าไม้หักเด้อ ลมพายุเข้า แต่ว่าบ่ได้เสียหายหยังมากมายนะทุกคน เพราะว่ามันฝนตกแล้วกะฝนตกบ่แฮงปานใดเนาะ แต่ว่าเว้าเรื่องน้ำนี่บ่ฮู้เด้อว่าน้ำเป็นจั่งใด ยังบ่ทันไปเบิ่งอยู่ท่าเฮือนำพี่น้อง เฮาก็สิย่างมาเบิ่งแถวนี้ก่อน นี่ทุกคน เดี๋ยวเฮาสิหาเขี่ยเห็ดเผาะแถวนี้เลยเนาะ บางทีมันสิมีเด้ทุกคนเอ๋ย <laughs> หาหยังลูก สามี ไสว่าให้นอนอยู่เทิงเฮือนคือบ่นอนมี ไสแม่บอกให้นอนเทิงเฮือนคือบ่นอน เป็นจั่งใดคือมานำ ป๊า ตอนนี้ก็ลมพัดแฮงขนาดเลยพี่น้อง ลมพัดอยู่เนาะ ลมยังพัดแฮงเลยตอนนี้ แต่ว่าตามน้องหล้าคิดเบิ่งนี่ มันยังบ่ทันเซานะพี่น้องเอ๋ยเนาะ เบิ่งสภาพน่าจะยังบ่ทันเซาเด้อ น่าจะยังสิตกอยู่ มื้อแลงนี่ยังสิตกอยู่เนาะ ตามน้องหล้าเบิ่งนี่คักๆ เลยพี่น้อง เด้เนาะ ลมพัดแฮงขนาดเลย เดี๋ยวตอนคืนเมือเฮาก็สิพาทุกคน น้องหล้าสิอัปเดตสภาพอากาศอยู่แถวเทิงเฮือนเนาะ เป็นจั่งใด นี่อยู่แถวทุ่งนาเด้อ ປາດ ພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງງົວຄວາຍຄືເກົ່າເດີ້ ລົງຫົວນາແລ້ວເນາະ. ລົມພັດແຮງຂະໜາດເລີຍ. ດຽວ ໂອເຄ น้องหล้าสิเคลียร์เห็ดเผาะก่อนเนาะ แป๊บหนึ่ง <laughs> ປາດ ພີ່ນ້ອງ ລົມພັດ ວ້າວ ໂອ້ໂຫ ເກືອບປິວເລີຍ ຕາຍ ຕາຍ. ວ້າວ ທຸກຄົນ ແຖວນີ້ມີນ້ຳເນາະທຸກຄົນ ມາເບິ່ງນຳກັນເລີຍ. ປາດ ຝົນຕົກຈົນນ້ຳຖ້ວມທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ ເບື້ອງລຸ່ມນີ້ເນາະ. ປົກກະຕິແລ້ວເບື້ອງລຸ່ມນີ້ ຝົນຕົກເທື່ອໃດກໍນ້ຳຖ້ວມທົ່ງນາເທື່ອນັ້ນເດີ້. ມາເບິ່ງກັນພີ່ນ້ອງ ແຖວລຸ່ມນີ້ເນາະ ພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຖວຫົວນາ ແຖວລຸ່ມໆນີ້ ຈະມີນ້ຳພ້ອມພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງກັນເລີຍເນາະ ສະພາບອາກາດຫຼັງຈາກລົມພາຍຸເຂົ້າที่ลาวเฮาเด้อ กะຊິເປັນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ກະດີເນາະ ບໍ່ໄດ້ສ້າງຄວາມເສຍຫາຍອີ່ຫຍັງນະພີ່ນ້ອງ ພຽງແຕ່ວ່າຝົນຕົກກັບລົມພັດຊື່ໆເນາະ. ນີ້ ເຮົາມາເບິ່ງນຳກັນ. ປາດ ອີ່ຫຍັງ ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ໂອ້ໂຫ ຝົນຕົກ ຝົນຕົກ ແລ້ວກະລົມພັດມາຂະໜາດຂະເນເລີຍ. ໂອ້ຍ ສະພາບອາກາດຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະພາບແບບວ່ານ້ຳຖ້ວມເລີຍນະ ແຖວລຸ່ມນີ້ເນາະ ນ້ຳຖ້ວມເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງນຳກັນເອົາພີ່ນ້ອງจ๋າ. ດຽວເຮົາຊິໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງທົ່ງນາເບື້ອງລຸ່ມເນາະ ຫຼັງຈາກລົມພາຍຸເຂົ້າກໍຊິປະມານນີ້. ຕອນນີ້ລົມກໍພັດມາວີໆ ທຸກຄົນ ດຽວຊິໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງອີກຄັ້ງເນາະ ໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍ. ວ້າວ ນີ້ຮູອະໄລ ທຳໄມມັນໃຫຍ່ຢ່າງນີ້? ນີ້ເລີຍທຸກຄົນ ມີເບິ່ງ ເບິ່ງເອົາ ເບິ່ງເອົາທຸກຄົນ ສະພາບເນາະ ຫຼັງຈາກລົມພາຍຸກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳກໍ ອູ້ ສຽງກົບສຽງຂຽດເນາະ ອັນໃດກໍປານວ່າ ຫຍັງເກາະ ປານວ່າຍາມເຮັດໄຮ່ເຮັດນານະທຸກຄົນ <laughs> ເນາະ. ຍາມເຮັດໄຮ່ເຮັດນາກໍບໍ່ຫຼາຍປານນີ້ນະ ນ້ຳປີກາຍນະ ນ້ຳບໍ່ຄ່ອຍມີນະປີກາຍ ເພາະວ່າຝົນບໍ່ຕົກເນາະ. ແຕ່ປີນີ້ລົມພາຍຸເຂົ້າ ຝົນຈະຕົກແຕ່ເດືອນ 4 ເລີຍເນາະ <laughs> ເລີ່ມຕົກແຕ່ເດືອນ 4 ເລີຍທຸກຄົນເນາະ. ມາເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງຈ້າ. ນີ້ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ທັນເຫັນສະພາບນ້ຳຂອງເປັນຈັ່ງໃດເດີ້ຕອນນີ້ເນາະ ເພາະວ່າຝົນຕົກຫຼາຍມື້ເນາະ ສອງມື້ ມີທັງລົມ ມີທັງຝົນເລີຍ ທົ່ງໝົດມື້ເລີຍ ຝົນຕົກບໍ່ມີເຊົາເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ສະພາບຕອນນີ້ກໍນ້ອງໝາຂອງເຮົາ ນ້ອງຫຼ້າເອງນະທຸກຄົນ ແລ່ນແຍກໆໆຢູ່ຫັ້ນນະ. ສາມີມານີ້ແດ່ ສາມີ ມາແມ້ຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ຟັງຄວາມຫຍັງດອກທຸກຄົນເອີຍ ມີແຕ່ຮ້າຍກໍໄດ້ແຕ່ຮ້າຍແລ້ວ ມັນບໍ່ຈື່ຫຍັງດອກພີ່ນ້ອງ <laughs> ຮ້າຍແລ້ວຮ້າຍອີກນະ <laughs> ແຕ່ມັນກໍບໍ່ຈື່ຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າເທື່ອໃດກໍແລ່ນຢູ່ນ້ຳເທື່ອນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງໃດກໍເປື້ອນເບິດນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຊິພາທຸກຄົນມາເບິ່ງສະພາບງົວສະພາບຄວາຍເນາະ ມັນກະດີໃຈແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າຝົນຕົກເດ້ ງົວຄວາຍມັນກະດີໃຈ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ເກືອບຍ່າງມາເບິ່ງ ເກືອບຕົກໜອງພີ່ນ້ອງ. <laughs> ນີ້ສະພາບເນາະ สภาพอากาศตอนนี้ หลังจากที่ฝนฟ้าตกแล้ว ทำให้เรานั้นแห้ว ว่าซั่น ร้องเพลง นี่พี่น้องจ๋า สวยงามบ่ <laughs> สวยงามบ่ ว่าซั่น หลังจากฝนตกมาแล้ว นี่ ฮ้องเพลงไปนำ ย่างไปนำพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิมาเบิ่งงัวควายคือเก่าเนาะ ย่านมันหนาวพี่น้อง <laughs> นี่ แม่กับลูกมันอันนี้พี่น้อง มันบ่ได้อาบน้ำเนาะมื้อนี้เนาะทุกคน เพราะว่าหนาวหมดมื้อเลย เพราะว่าฝนตกหมดมื้อเนาะ มันก็จะบ่อาบน้ำก็ได้เนาะ อันนี้สภาพของมันพี่น้อง มันก็จะจั่งซี้แหละเนาะ โตแม่ก็สิยืน โตลูกก็สินอนเนาะพี่น้อง นี่ควายดอนเด้อ นี่อันนี้เป็นควายดอนเด้อพี่น้อง นี่ควายเถิก ควายดอนเถิกพี่น้องเอ๋ย มันก็แนมมาหาเบิ่งเฮา สิแล่นมาหาเฮาได้สู เฮาย้านสูใด นี่สภาพเนาะ โอ้ย ม่วนคักเลยพี่น้องเอ๋ย จักแบบมีทั้งลมพัด มีทั้งเสียงกบเสียงเขียดฮ้องนะพี่น้อง ม่วนขนาดเลยตอนนี้เนาะ นี่ก็จะมีทั้งงัวทั้งควายนะ อยู่แถวทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ งัวนี่เขาเจ้าจะล่ามเลยเนาะ ล่ามเลย เฮาก็สิย่างไปเรื่อยๆ พี่น้อง จักเฮาสิไปทางใดบ่ฮู้ เพราะว่าเฮาสิไปเขี่ยหาเห็ดเผาะนำพี่น้อง เฮาก็เลยย่างไปเลยนะ เลาะสิข้ามไปฟากพุ้นแหละพี่น้องเอ๋ย เห็นเขาเจ้าย่างไปทางพุ้นเนาะ เฮาก็เลยสิย่างไปนำว่าซั่น <laughs> นี่พี่น้อง แถวนี้แหละ บ่ได้สาโคมไว้เนาะพี่น้อง ลืมเนาะ คันสาโคมไว้น้องหล้าสิหาไต่เขียดมื้อแลง เดี๋ยวขึ้นเมือก่อน น้องหล้าสิหาสาโคมเมี้ยน แล้วกะตอนแลงสิหาไต่เขียดก่อนพี่น้อง บ่มีหยังกินนี่ <laughs> บ่มีหยังกินเนาะ เฮาก็สิหาไต่กบไต่เขียดมื้อแลงนี่ สายนี้เฮาก็เคยแหย่ไข่มดแดงมาพี่น้อง นี่ทุกคน บรรยากาศก็สิม่วนคักเนาะทุกคน ตอนนี้เฮาก็ย่างไปย่างมา มาพ้อกกหมากเบนพี่น้อง เฮาก็สิกินสู่เบิ่งเลยเนาะ
ฮัลโหล สวัสดี
เด็กน้อยมันก็สิกินพี่น้อง กินหยังบัดนี้ กินในบ่
เออ ช่วยแน่
<laughs> พี่น้อง กกหมากเบนทางหลังเฮา
ในมัน ในบักเบนเด้
มากับเด็กน้อยเด้อพี่น้อง นี่เนาะ ผู้สาวน้อยพี่น้อง พากันมากินหมากเบนพี่น้อง
แซ่บได้ไหน แซ่บ
หลังจากฝนตกเนาะ หลังจากฝนตก ลมพายุเข้าเนาะพี่น้อง ที่ลาวเฮาสองมื้อเลย แต่ว่าตอนนี้ก็เซาแล้วเนาะ เฮากะสิพาพี่น้องมากินหมากเบนกันเลยกับเด็กๆ กันพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกกหมากเบนกันเลยเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า
จ้า
แต่เบิ่งสภาพคนพี่น้อง เบิ่งแต่ตีนฮอดหัว <laughs> เดี๋ยวสิเป็นนางงามก่อนมื้อนี้เนาะ มื้อนี้อาจจะเป็นนางงามไปกินหมากเบนพี่น้อง อู้ย สภาพพี่น้องเอ๋ย นุ่งซิ่นแต้มมาพี่น้อง โอ้โห <laughs> สวยไหม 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 <laughs> สภาพของพี่น้อง ของสาวหล้าที่มากินหมากเบนนะพี่น้อง <laughs> หมากเบนก็อยู่ท้องฟ้าพุ้นแหละพี่น้องเอ๋ย เอาบ่ได้เนาะ พุ้นมันอยู่พุ้นพี่น้อง ตอนนี้สภาพเฮาก็ส่ำแม่มานเลยพี่น้องเอ๋ย โอ้โห
บ่ทันได้มีลูกพอคน
สภาพ มากินหมากเบนกับเด็กๆ นะทุกคนตอนนี้เนาะ
มา
ทีแรกเฮาก็ว่าสิพาทุกคนไปเบิ่งสภาพอากาศ ที่ว่าหลังจากฝนตกแล้วเนาะ หลังจากลมพายุเข้าที่ลาวเฮานะพี่น้อง ว่าสิไปเบิ่งที่หัวนาซื่อๆ พอดีน้องหล้าก็ย่างมาฮอดพี้ก็เลยมาพ้อกับเด็กน้อยสองโต บ่แม่น สองคนนะทุกคน ก็เลยย่างนำก้นมันมาพี่น้อง มาฮอดพี้เด็กน้อยสองคนก็เลยพาเฮามากินหมากเบนนำพี่น้อง ซึ่งกินมื้อแรกของเฮา แล้วก็กินครั้งแรกในชีวิตของเฮาเลยทุกคน เพราะว่าในชาตินี้ที่เกิดมาแล้วยังบ่ทันเคยกินหมากเบนจักเทื่อนะพี่น้อง ก็เลยมาลองกินนำเด็กน้อยเพิ่นเนาะ เฮาก็เลยได้กิน แต่ว่ารสชาติมันก็สิเป็นแซ่บๆ หวานๆ กลมๆ กล่อมๆ อิหยังประมาณนี้แหละ แล้วก็มันมากเลยนะทุกคนเอ๋ย ไผยังบ่ทันเคยกินก็ลองกินเด้อ หมากเบนแซ่บหลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิพาทุกคนไปเลาะหาเห็ดเผาะกันต่ออีกจักหน่อยนะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิคืนเมือเนาะ สิพาทุกคนคืนแล้วอีกจักหน่อยเด้อ ย้านฝนตกค่ะพี่น้องเอ๋ย ย้านสิเปียกสิบ่ให้ไปก็ไปพี่น้องเอ๋ย เอามาชมบรรยากาศเย็นๆ อยู่นี่พี่น้อง เย็นขนาดเลยเนาะ มาเบิ่งเขาเจ้าหาเห็ดอีหยังนี่แหละ มานั่งท่าอยู่นี่พี่น้อง คนหลายขนาดเนาะ เฮาไปบ่ได้พอหน่วยพี่น้อง ก็เลยมาคืนพี่น้องเอ๋ย นี่กะสภาพตอนนี้ก็คือฝนสิตกอีกเด้อ ตอนนี้เนาะ ฝนสิตกอีกแล้วพี่น้อง บรรยากาศก็ได้ ลมพายุเข้ามาที่ลาวสองมื้อแล้วเนาะ สองมื้อกับมื้อนี้ มื้อวานนี่ก็ตกหมดมื้อ มื้อนี้ก็ตกตอนเช้าหาเพลเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 2-3 โมงแหละตอนนี้เนาะ ฝนก็เริ่มสิตกอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งมืดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็มืดครึ้มแล้ว ฝนสิตกอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งฟ้า โอ้ย มืดขนาดเลย อีหยังหั่น หมากอีหยังมาให้กินแน่ หมากอีหยังหั่น หมากตัวเฮากินหั่นบ่ มานั่งกินอยู่นี่นี่ อ้าว เขาหยอกมัน เขาหยอกอีหมี เขาหยอกอีหมี
มันแล่นใส่บักเปียก มันแล่นใส่บักเปียก
นั่ง นั่ง
อู้ ไอโฟนไผนี่ ข้อยนึกว่าแต่ไอโฟนมาแกะความสิรักเอา
มา
มาแกะความสิรัก
มาพี่น้อง มากินหมากอีหยัง โอ้ หมากตัวนั้นหั่นบ่
เบื่อ
คือคิดว่าหมาก
หมากใหญ่ได้
คือคิดว่า
เบื่อจ้ะพี่น้อง เขาเรียกว่าหมากเบื่อ แต่มัน
แต่มันบ่ได้เบื่อเนาะ เฮากินไหลเนาะพี่น้อง
ซื่อมันเบื่อบ่
นั่นแล้ว
ซื่อมันหมากเบื่อ แต่ว่ามันบ่ได้เบื่อค่ะพี่น้อง เอ้ย ต้องพูดสัน
นี่ค่ะ
อะไรก็บ่ค่อยดี
มันเป็นแบบคันๆ เนาะ
แต่บ่ค่อยกินนะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ
หมากสุกมันเนาะพี่น้องเนาะ เขาเรียกว่าหมากเบื่อ แต่ว่ามันบ่ได้เบื่อ ป้าไป เขาคือเขาหูหมาก เขาว่าหมากเบื่อหวานตา บางทีเขาว่า
หมากเบื่อ แต่ว่าบ่เบื่อพี่น้อง
ข่อยบ่จักซื่อ
บรรยากาศอยู่นี่เนาะ
ข่อยบ่จักซื่อ ข่อยก็เลยเอิ้นว่าหมากเบื่อ แต่มันบ่ได้เบื่อ
ฝนคือสิตกอีกพี่น้อง
ข่อยเปลี่ยนชื่อมันให้หมากเบื่อ ถ้าเป็นหมากเบื่อ
สไตล์สาวลาวจ้า
ข่อยถือเข้ามา บ่แม่นหมากเบื่อจริง ข่อยก็เคยบ่ถืก
เฮามาถ้าหมากม่วงมันหล่นพี่น้อง ถ้า
มันก็บ่หล่นจักเทื่อ
มันบ่แม่นหมากเบื่อ แต่ว่า
มันเบื่อ
ข่อยเรียกว่าหมากเบื่อซื่อๆ มันบ่ได้เบื่อดอก
พี่น้องเนาะ
บ่จักซื่อ
เขาได้บ่เห็ดเผาะพวกแม่มองหยัง
บ่จัก
หลายอยู่ บ่หลาย
เด้อ ขอชิม
หมากสองสีพี่น้อง <laughs> หมากสองสีเขาเอิ้นว่า
หมากสองสีพี่น้อง หมาก
เด้อ เดี๋ยวสิเอาหมากม่วงมากินแล้วพี่น้อง
แข็ง หมากนี่แบบหมากแรงๆ นี่บวม แบบกินได้ แบบหมากสีเขียวนี่ มันแข็งกินบ่ได้ เดี๋ยวสิปาดให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ
สุดยอดอีหลีเนาะ ตอนนี้เฮาก็
ปาดให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
มานั่งเบิ่งเขาเจ้าหาเห็ดเผาะเด้อ นี่ก็เป็นหมากของ
พี่น้อง ในมันพี่น้อง
โอ้โห
พี่น้อง นี่ในมันพี่น้อง ในมันออกมาจากในเปล่าๆ เลยพี่น้อง ออกมาจากในมันพี่น้อง นี่ออกมาจากในมัน ถ้าดึงออก แล้วก็เอาเข้าคืน นี่ นี่ เขาก็เอาออกคืนก็ไล่นี่ ในมัน หมากสุก
เออ พวกเฮาทั้งสาม
อะไรก็ไปว่า
สิขอโตไปก่อนเด้อ
ขอโตไปก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเด้อ
ใครที่ ใครที่มักคลิปนี้
ใครที่มักคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กดซับสไครบ์ให้แน่เด้อ แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนนำเนาะ เพื่อได้
ติดตามนำเด้อ
<laughs> โอเคเลยทุกคน ตอนนี้
ใครบ่ติดตามบ่ให้มีแฟนเด้อ
ตอนนี้เฮา
ใครติดตามขอให้โสด โอ้ ใครบ่ติดตามขอให้โสด
ใครติดตามขอให้รวยๆ เฮงๆ จ้าพี่น้อง
มา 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 ขอตัวกันเด้อ
ขอตัวกันเด้อ
โอเค มื้อนี้เฮา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจแน่เด้อ ติดตามให้
พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ขอตัวแล้วจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย